ยังเยอะยังอีกจำนวนครับโอ้โห ยังเยอะจริงๆนะครับ อบอุ่นจริงๆทั้งผู้ปกครองทั้งศิษย์เก่า 2,000 คนครับ เส้นทาง ที่ขึ้นไปเส้นทางกัน ไป อย่าเพิ่งวิ่ง ไม่ก่อนโอ้โห เยอะจริงๆ100 ปีสตรีราชินูทิศครับนี่เยอะจริงๆโอ้ศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันตรงนี้ ยังไม่ถึงโอ้โหหนทางยังอีกยาวครับหนทางยังอีกยาวนี่ครับศิษย์ปัจจุบันตรงนี้โอกาสข้างหน้านะครับอนาคตก็จะเป็นบุคลากรที่ดีของประเทศไทยอนาคตของเราก็จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของเราของคุณนะครับเป็นโรงเรียนที่ผลิตผู้หญิงนะครับเป็นบุคลากรเป็นหญิง
ถ่ายวิดีโอ ป้าเคป้าไปวิ่งกันเถอะ อ่ะเราจะวิ่งกันแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเสื้อวิ่งของเราไปเราไปวิ่งกันเถอะ วิ่งได้เหรอ ตอนนี้เริ่มจะได้วิ่งแล้วนะคะ แบบตอนแรกเดินเดินอยู่ ตอนนี้แบบว่าเริ่มจะวิ่งแล้ว อ่ะวิ่งสิลูกวิ่งเลย วิ่งเป็นช่วงๆนะคะ แบบเดินด้วยวิ่งด้วย <laughs> ไปสู้ ตอนนี้เราน่าจะวิ่งมาได้ประมาณ1 กิโลแล้วนะคะทุกคน ก็ตอนนี้ก็เดินบ้างวิ่งบ้างสับกันไปนะคะ ตอนนี้จะถึง หน้าอบจ.แล้วเรามาเส้น รอบทุ่งศรีเมืองนะคะ ไปวิ่งต่อ พี่ตำรวจคอยอำนวยความสะดวกให้ด้วยนะคะ ไปวิ่งต่อ ทุกคนคะตอนนี้เราจะอัปเดต สีหน้าเราเป็นระยะระยะนะคะคือตอนนี้น่าจะประมาณ โลครึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแต่ว่า ดูหน้านะคะ คือเทียบกับตอนที่ก่อนวิ่งนะคะกับตอนนี้เหงื่อเริ่มออกนิดนึงแล้ว เป็นเหนื่อยๆไม่ค่อยได้ออกกำลังกายแต่ว่ารู้สึกว่าสดชื่นรู้สึกดีนะคะเพราะว่าไม่ค่อยได้ออกกำลังกายตอนเช้าแบบนี้เลย โอเค เดี๋ยววิ่งต่อก่อน จะอัปเดตสีหน้าเป็นระยะระยะนะคะ ไปไหวอยู่ เรามีกองหนุนมีกองหนุนนะคะเนี่ย อ๋อมีจุด checkpoint นี่ไง ได้ นี่ ผ่านแล้วผ่านแล้ว checkpoint ที่1นะคะ โอเคไปเราไปต่อ สุขภาพแข็งแรง นู่นยาวไปนู่นแล้วนะคะ เราน่าจะอยู่ประมาณกลางๆขบวน ดู มีการแวะเติมน้ำที่เซเว่นด้วย ไปเราจะไปนู่นต่อค่ะ ตอนนี้เราเดินมาถึง Beyond Cafe นะคะ เนี่ย ข้างหน้านู้นจะเป็นหนองประจักษ์นะคะ ตอนนี้เริ่มสว่างแล้ว เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตสีหน้ากันนะคะว่าไหวยังไหวไหมนะคะ ตอนนี้น่าจะครึ่งทาง <sighs> หน้ายังไหวอยู่นะไปตอนนี้ประมาณครึ่งทางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินสลับกับวิ่งต่อไปเรื่อยๆ ไป สู้ต่อนี่ซ้ายมือเราเป็นหนองประจักษ์นะคะทุกคน ก็จะเป็นที่ที่ชาวอุดรมาออกกำลังกายพักผ่อนหย่อนใจ ตอนเช้าตอนเย็น อ๋อขึ้นไปวิ่งตรงนู้นแล้วปกติตรงนั้นก็จะเป็น เลนสำหรับให้คนเดินคนวิ่งเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวระหว่างเดิน แบบช้าๆไปนี้นะคะ เดี๋ยว เราจะเล่าให้ฟังว่าเรามีความผูกพันกับสตรีราชินูทิศยังไงนะคะ KruFaiเข้าเรียนที่โรงเรียนสตรีราชินูทิศตอนปีประมาณปี49นะคะ ก็คือปีการศึกษา2549 ก็มาเรียนม.ปลายแผนอังกฤษฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ จบรุ่น 90 นะคะ เพชรกัลยาพัฒน์แล้วตอนฝึกสอนคือเราเรียนวิชาชีพครูเราจะต้องมีการไปฝึกสอนที่โรงเรียนใช่ไหมคะ ก็ยังกลับไปฝึกสอนที่สตรีราชินูทิศอีก1ปีนะคะ ลูกเหลืองฟ้าราชินูนะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเร่ง ฝีเท้าขึ้นแล้วนะคะ ไปอากาศกำลังดีเลย พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว It's time to sunrise. สิริการอยู่ไหนเนี่ย น่าจะนำหน้าเราไปแล้วนะคะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า เหงื่อเราออกแล้ว โอ้ย อีกนิดนึง อีกนิดนึง หน้ายังไหวอยู่นะคะตอนนี้ เหงื่อออกแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกแบบร้อนๆแล้วแสดงว่ามันน่าจะเริ่มแบบ burn ละ burn
อยากอายเขาตัวคนน่ะ เรียนแบบนี้ ว่าเรื่องไปเรียนดู
แล้วก็นักเรียน
ทุกคนคะตอนนี้เราเข้าเส้นชัยมาเรียบร้อยแล้วเย้เย้เย้
ใช้จุดถ่ายรูปนะครับ
นี่เส้นชัยเราอยู่ข้างหลังนะคะ แล้วเราก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนี่เราได้มาแล้วเหรียญ
ปีนี้นะครับก็อย่าลืม
เทศบาลนครอุดรธานีของ
เป็น
ศิษย์เก่าที่จองโต๊ะ
ตลาดหนองบัว
จอง
100 ป
โต๊ะเรียบร้อยแล้วนะครับ
ีนะคะ วิ่ง100 ปีนี่ไง
เวลา
ชิงแชมป์เอเชีย
8 นาฬิกานะครับ
100 years run นะคะ
สู่ เจ้า
ชายหาดนะครับ
ชาว สตรีราชินูทิศนะครับ
เดี๋ยว
วันพรุ่งนี้ก็มีการ
เหลืองฟ้า
สิริ
แข่งขัน
100 ปี
การอยู่ไหนไม่รู้ตอนนี้หาน้องไม่เจอนะคะ นางน่าจะเข้าเส้นชัยมาก่อนแล้ว
อุทัยธานีที่สนาม
นักกีฬา
ผา
แต่ละท่านนะครับช่วย
โอ้ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ งาน100 ปี ตอนเย็นนี้มีงานบอลอีกนะคะทุกคนเป็นงานเลี้ยง
ลองแบบสอบถามดูด้วยนะครับว่าเป็นอย่างไรเพื่อเราจะปรับปรุงในกิจกรรมครั้งต่อไปของเรานะครับ เพื่อปรับปรุงในครั้งต่อไปของเรา
ลูกศิษย์ลูกศิษย์
คาดว่าปีหน้าน่าจะมีอีกนะครับในการวิ่งครั้งนี้
มาจะพาไปดูนะคะ โอ้มีแบบเป็นขายของที่ระลึกด้วย ร่วมแบบเหมือนบริจาคเป็นเงินสมทบทุนเพื่อทุนการศึกษานักเรียนนะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมสาธารณประโยชน์อันนี้ของโรงเรียน
พื้นที่แห่งโรงเรียนสตรีราชินูทิศ และนี่ก็จะเป็นงานคืนสู่เหย้า กิจกรรมหลายๆอย่างนะครับพร้อมทั้ง ในการคืนตอนเช้าไปดูกัน
จะมาดูของที่ระลึกนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ก่อนนะ กลัว น้องหมากลัวน้องหมา
ตรงนี้ลูกมาตรงนี้ เรียนเชิญครับนักเรียนที่ได้รับเหรียญรางวัลครับ เชิญครับนักเรียนที่รับเหรียญรางวัลลูกน้ำหนึ่งเร็ว ฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้ฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้ฝั่งนี้ด้านซ้ายเวทีครับด้านซ้ายเวที หันหน้าออกด้านนอกลูก มาทางนี้ลูกเอาเรียงตามดับเลยครับ1 2 3 4เรียงเลยครับ เรียงเลยครับเรียงเลยครับนี่ครับ
สำหรับประชาชนทั่วไปนะคะ ก็ถ้าเราวิ่งเข้าเส้นชัยเราก็จะได้เหรียญ
9 ปัณฑรวรัญญามายังครับวรัญญายกมือ
แต่ว่าถ้าเป็นนักเรียนก็จะเป็นลำดับที่1 ถึง 50นะคะ ซึ่งดูตอนนี้ อยู่ข้างหลังกำลังแบบให้เข้าแถวเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ ว่ามีสิริการหรือเปล่านะคะ
12 ครับปิยพร
นางบอกว่านางจะเอาที่1
มายังคะ
ถึง 50นะคะ นางจะเอาเหรียญ แต่ไม่เห็นนางเลย
จังหวัดขอนแก่นนะครับวิ่งนานาชาตินะครับ
นางต้องอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะไปตามหาน้องนะคะ
วันที่นี้ก็จะเริ่ม
ได้ถ่ายรูปรวมเนี่ยไม่รู้ไปไหนเนี่ย
บ้านเชียงประชาสัมพันธ์นะครับท่านใดที่อยากวิ่งบ้านเชียงในวันที่นี้
แถวใหม่ลูก 30 ลูก 31 31
นะครับ
เดี๋ยวเราจะไปตามหาสิริการกันนะคะ ตอนนี้ไม่รู้สิริการอยู่ไหนนะคะ ไป นี่มีโรงทานด้วยนะคะ อ๋อ นี่จะเป็นโจ๊ก เป็น
โมทนาบุญด้วยให้รวยรวยรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับ
เส้นข้าวเปียกเส้นนะ
มีกำลังเหมือนกับทหาร
<laughs>
นะคะ ปรุงเลยนะคะ
ขอโจ๊กด้วยที่นึงค่ะ ดูแม่เพื่อนน่ารักมากเลยนะคะ และสำหรับนะคะกิจกรรมเดินวิ่งนะคะ100 ปีสตรีราชินูทิศวันนี้นะคะ ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็อิ่มท้องพร้อมด้วยเลยนะคะ ก็ตอนนี้ครูฝ้ายอยู่บนสะพานหน้าเรือสตรีราชินูทิศนะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปช่องครูฝ้ายนะคะ ก็ฝากที่อื่นด้วยกันนะคะบ๊ายบายค่ะสำหรับวันนี้